ดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ซีทุกท่านนะคะ ตอนนี้น้องขวัญกับ น้องแอนนะคะ น้องขวัญก็ได้มา ขึ้นบ้านใหม่ของคุณยายบัวลอยนะคะ มาแสดงความดีใจกับคุณยายบัวลอยค่ะ มาแสดงความดีใจนะคะ คุณยายได้บ้านใหม่นะคะ น้องขวัญก็แสดงความดีใจนะคะ ทั้งน้องแอนน้องขวัญนะคะ แสดงความดีใจกับคุณยายบัวลอยนะคะ วันนี้เป็นวันดีนะคะ เป็นวันขึ้นบ้านปีใหม่ ขึ้นบ้านใหม่ของคุณยายบัวลอยนะคะ นะคะ คุณยายบัวลอยสวัสดี บ้านขึ้นบ้านใหม่ของคุณยายบัวลอยนะ เป็นประเพณีของบ้านเรานะคะ นี้ก็น้องขวัญและ น้องแอนก็มาขึ้นบ้านใหม่ของคุณยายบัวลอยนะคะ มาแสดงความดีใจกับคุณยายค่ะ น้องขวัญก็กินเอากินเอานะคะ ได้กินของย่าของคุณยายบัวลอยนะคะ
จูสินะ
ยายทักทายหลานแล้วนะคะ <laughs> ยายทักทายหลานแล้ว คุณทั้งน้องแอนทั้งน้องขวัญนะคะ มาแย่งคุณยายกินแล้วนะคะ <laughs> มาแย่งคุณยายกิน <laughs> อันนี้ก็เป็นประเพณีของบ้านเรานะคะ ที่ขึ้นบ้านใหม่นะคะ บ้านใหม่ของ คุณยายบัวลอยนะคะ ประเพณี เส้นให้กินแล้วนะคะ
เออบืนเต้ก็ได้ดิ้งเปิดเบียร์สิเน่
เส้นตายายตาทวดสารประกรรมมากิน นะคะ วันนี้เป็นวันขึ้นบ้านใหม่ของคุณยายบัวลอยนะคะ
นายเนี่ย เว้ยละ
เรียกคุณตาคุณยายมากินนะตาทวดตา ปู่ย่าตาประกำทางในบ้านเราก็เรียกมากินนะคะ
วันดิ้งดิดิ้งผู้ดิ้งสัตว์ดิ้งดิควายวัวล้อกับดิ้งวัวล้อกับปาตีเนี่ยก็น่าจะครบมองเลยเด้อ ยอมวัว อนมอยอนจ้ามีควายบุญจ่าบุญมอย มอยจ้าก็ใช่บจุน กันลัดก้อนบ่ในก้อนแพทเลย อันบุญก้อนเนื้อ ก้อนแพทก้อนมอนอ่อนมองจ้าเลยนี่จ้างว่าจนใจบจุน บิควายบดิ่งบิควายบันเตเตมองได้ก็เสียเนาะดูแนวฮะ ยอมยอกน้ำมองจ้าจะมอยเด้อ
โบดมนะโบ
จ้า เนาะวันนี้ก็เตี้ยจะงอม จะอ่อนดิ่งไงดิ่งมือไอ้วิไอ้ผู้จะไปเดี๋ยวจะว่าล้อก็น้องเอ็นมองจะนักตุ้มนักเสือได้ มา นี่เจ้าแม่นางเจ้าธรณีเจ้าที่เจ้าทานเจ้าปูเจ้าปลาวันนี้ก็ว่าจานไปช่วยไปจูนเด้อก่อนน้องเอ็นมองจ่ามองงอยเอ็นมองนักตุ้มนักเสือได้ วันมองเสียไอ้มองวันมองเสียได้ มองจะดิ่งวันดิ่งไงดิ่งจะดิ่งกันนาทีขึ้นนานบุญนักความพัฒนาก็มองเนี่ยเจียงเนี่ยแต่ก็มองสาธุเด้อ จ้าแกล้มเลยอันไปช่วยไปจูนนอกก็บอกแน่ไอ้นอกก็บุญนมองงอยมองจ้าจ้างอยไปช่วยไปจูนกุณะกุจะ ยิงตุนกันนะโนจะกูวันนี้โอ้ยเจียงมองกระจูเลยแต่เมื่อยนี่มองกระจี้จีแล้วก็ดูแลชาวานะ สมได้สมมองเนี่ยฮะ ฟังมุนแน่ว่ามองก็ดูแลแม่เอ๋อยู่ฮะฟังขวัญฟังเจ้ามอง เมื่อ ศาสตร์ที่ดีให้ข้างไกลข้านเด้อศาสตร์ที่มาในข้างไกลโกด วันนานอื่นความพัฒนาเนาเด้อเนี่ยจ่าไปเจ้ไปจุนแล้วก็ลาวจีไปจุตีลาวถอยลาวตา ทุกอย่าง จามรู้เนาะ ลาวจีลาวตีทุกอย่างจามรู้ฮะแน่ก็ แต่แน่ก็ เออเรากี้มูนาเราบุญจูกับมึงตึกอ่อนขวัญอ่อนเจ้ามังจ้า แกลมบ้ากี้
สวัสดีนะคะแม่แม่ซีทุกท่านนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์
จ้ากูนะกูนาจูกับบุญได้จริงเจ๊มองเจ๊เนื้อมองฮะ
กด subscribe ให้ด้วยนะคะกดติดตามให้ด้วยนะคะ
ทุนก็น่าเนาะ
ช่องพังน้องขวัญ Family นะคะ
เอลุดเอเลือจะตึกไอจี้เด้
ช่วยกดไลค์กดติดตามน้องด้วยนะคะ
อสมตาก่อนจากไปนะที่แน่จะตัดกูดีกูจะก็โควินก็ค่าย ศาสตร์ที่ดีให้ข้างใกล้ข้านนะว่าศาสตร์ที่มันให้ข้างใกล้โกด
ยายบัวลอย Family
ไม่สร้างเด้อฮะนี่
เฮ้ยขวัญ ผมเปลี่ยน คุณยายก็ คุณยาย ยายบัวลอย น้องขวัญกับน้องแอนนะคะเห็นคุณยายหันไปทางไหนก็หันไปตามนะคะ ดูสิย่าไม่ยอมกินเลยนะ <laughs> แสดงความดีใจกับคุณยายบัวลอย น้องขวัญกับน้องแอนนะคะมาแสดงความดีใจกับคุณยายบัวลอยที่ได้ขึ้นบ้านใหม่นะคะ เฮ้ย คุณยายทักหลานแล้วนะ คุณยาย โอ้ทักทายหลานแล้วนะคะคุณยายหลอกโยกหลานนะคะ <laughs> นั่นคุณยายเห็นไหมหลานเห็นของกินแล้วไปแล้วยาย ยาย <laughs> คุณยายบัวลอยยายบัวลอยได้ขึ้นบ้านใหม่นะคะตื้นตันใจนะคะดูน้ำตาไหลเลยนะคะคุณยาย ตื้นตันนะคะตื้นตันนะคะคุณยายดีใจนะคะ ที่ได้บ้านใหม่นะคะ น้องขวัญกับน้องแอนก็ได้มาแสดงความดีใจกับคุณยายด้วยนะคะ น้องขวัญกับน้องแอนเมื่อไหร่เนาะเราจะได้มีบ้านใหม่เหมือนเขาเนาะ ขวัญ นี่น้องขวัญกับน้องแอนนะคะมาขึ้นบ้านน้องใหม่ ของคุณยายบัวลอยนะคะยังไงก็ฝากช่องพังน้องขวัญด้วยนะคะ คุณยาย ฝากช่องพังน้องขวัญ Family ด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดติดตามช่องน้องขวัญด้วยนะคะแม่แม่ FC ค่ะช่วยกดไลค์กดตามน้องด้วยนะคะ คุณยายก็มองหลานนะคะอยู่ด้านหลังนะคะ หลานก็กินเอากินเอาเลยนะคะ นะคะ คุณยายบัวลอยนะคะ บ้านคุณยายบัวลอย น้องขวัญมาขึ้นบ้านคุณยายบัวลอยนะคะ แม่ FC คะช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ คุณยาย น้องขวัญมาแสดงความดีใจกับคุณยายค่ะ แม่แม่ FC ค่ะช่วยกดไลค์กดติดตามน้องด้วยนะคะ ให้ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ แม่แม่ FC ค่ะ ช่วยกดไลค์กดติดตามน้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ